การเจริญพระพุทธมนต์เนี่ยเป็นการหนึ่งฝึกเจริญสติ เมื่อเจริญสติตามรู้อารมณ์ความคิด ขณะที่เราคิดคิดคิดอยู่นะมันจะหยุด ความฟุ้งฟุ้งฟุ้งอยู่มันจะหยุด ความหงุดหงิดฟุ้งซ่านก็ทำให้จิตเราหยุดเพราะอะไรเพราะว่าสติตามรู้อารมณ์รู้สภาวะ ถ้าเกิดเราปล่อยจิตออกไปจะสวดมนต์ไม่ถูกสวดมนต์แล้วหลง นี่อานิสงส์ได้ตรงนี้นะ ทำจิตให้สงบอยู่ในปัจจุบันขณะที่เราสาธยายบรรยายแล้วก็ตามเหมือนเราอยู่ต่อหน้าพ่อหน้าแม่ เราก็พูดกับท่านดีๆ พูดเพราะๆให้ประโยชน์กับตนและให้คนอื่นอันนี้ทำให้เราเนี่ยเกิดเป็นเทวดาได้ง่าย จะเกิดด้วยอานิสงส์ผลบุญที่เราพูดเพราะ พูดเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดานี่แหละ พ่อแม่ได้ยินก็ชื่นใจเพียงถามว่าวันนี้พ่อทานข้าวหรือยังแม่ทานข้าวหรือยังแค่นี้ท่านก็ชื่นใจ แต่เราให้ อามิสทานคือของภายนอกเสื้อผ้าคือนุ่งห่มอาศัยไม่วันหนึ่งวันหนึ่งเสื้อผ้าเนี่ยต้องเก่าพ่อแม่ก็ถอดทิ้ง แล้วก็ต้องทุกข์เพราะว่าไม่มีเสื้อผ้าเปลี่ยนอยู่อย่างนั้นแหละต้องหาตัวอื่นเปลี่ยนลูกไปให้ก็ต้องหาซื้อเอง แต่ถ้าเราให้กำลังใจท่านเนี่ยเหมือนเราลังทานไปให้ปิยชนบรรพบุรุษ ผู้ได้อยู่ในภพในภูมิที่ล่วงลับไปแล้วก็ย่อมมาสาธุบุญกับพวกเรานั่นคือจิต จิตวิญญาณเหล่านั้นเมื่อประกาศบอกบุญว่าเราจะทำบุญอุทิศให้แก่ญาติพี่น้องผู้ล่วงลับ แม้แต่เทวดาบ้านเรือนเทวดารักษาเราก็ย่อมมีความปีติปราโมทย์อิ่มอกอิ่มใจที่จะได้รับอานิสงส์ผลบุญจากลูกจากหลานอันนี้แหละ ทรัพย์อันนี้เกิดขึ้นจากหัวใจพวกเราพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า อยู่ในชั้นจาตุมเนี่ยห้าสิบวัน ของโลกมนุษย์เท่ากับหนึ่งวันของชั้นจาตุม ดาวบนสวรรค์หนึ่งวันเท่ากับร้อยปีในโลกมนุษย์ นี่เราลองดูนะว่าเราอยากอายุยืน เพียงเราสวดมนต์ให้แม่ฟังก็ได้พูดเป็นที่รัก เช่นถามว่าคุณแม่ไปไหนมาหิวไหมเหนื่อยไหมหาข้าวหาน้ำให้ท่านกินหาเสื้อผ้าให้ท่านเปลี่ยนถ้าเราทำได้อย่างนี้บ่อยๆครั้งจิตใจของแม่จะเบิกบานไม่เศร้าหมอง ของพ่อก็เช่นเดียวกันย่อมมีความสุขปีติรื่นเริงในจริตนิสัยของบุตรธิดาของตัวเองถ้าได้เลี้ยงมา นี่แหละทำให้เป็นเทวดาทำให้เป็นอย่างนี้